แนวใดเพื่อน
คันแม่นกูนะ
ว่ากูเฮ็ดถูกอยู่นะ กูว่าถูกอยู่นะกูว่าเนาะ
สิโบกมือลา แต่โดนแล้วบ่อยู่ให้ไผ
รวยเพื่อนรวย แนวใด
ว่าบ่ทนในไผแซว
เห็นเลยรวยเห็นเห็น
กูละคันแขวมึงอีหลี เบิ่งซ่านดังเจ้าของแน่
ได้ได้นี่เงินล้านให้เห็นชัวร์
มึงสมกับเขาอยู่ตี
อันเปอร์
มันบ่สมกับเก้าอี
บ่รวยปีนี้บ่รวยจักปี
้ตำแหน่งคนหักเขาดอก อย่าว่าสั้นว่าสีเด้
ยอดแก้วแก้ว
อหมอก็ให้กูขอเสือกแหน่จักหน่อยกูเหลือใจยามเขาด่าเขาปล่อยกูขอบอกมึงในฐานะหม
รวยแท้ เงินล้านชัวร์ ว่ากูเฮ็ดถูก ถูกถูกเด้นี่กูว่า
ู มึงสิอยู่หาสแต็กอีหยังกูมาสั่งมึงหลายเทเสียว
กูบอก เห็นรถสิบ่ตัว
มันหลายปีแล้วที่มึงต้มมึง
ตัวให้กูติดแล้วก็สิบ่ขายให้กูเว้าแม่ดอก
มันบ่ถือ